สวัสดีครับ ผมข้าวโพดจาก The ห้าห้า รีวิว ครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับอ่าวันนี้
ครับผม
อีพี เท่าไหร่แล้วครับโพด
อีพี ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ
อ่า อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งที่ริมคลองเนาะ
ครับ อาริมคลองสตอรี่ด้วยครับเป็นร้าน
อ่าร้านริมเป็นร้านริมคลองสตอรี่นะครับ
ครับผมครับ
อยู่แถวสะพานพระรามห้า
ครับใช่เลย
จังหวัดนนทบุรี
อาหารอร่อย
อ่า อาหารอร่อยนะครับ บรรยากาศดีนั่งชิลๆกันได้เนาะ
ดี ใช่
วันนี้เราก็มานั่งเรียกว่าวิเคราะห์บอลกันริมคลอง
ครับ ใช่ริม โอ้โฮ อากาศเย็น ๆ ครับ
เนาะนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดๆอ่า
ครับผม อา
แต่ตอนนี้แดดออกอยู่
<chuckles> โอเค
อ่า บรรยากาศครึ้มๆเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมานิวคาสเซิลของคุณ <laughs> เป็นไงบ้าง
ครับผม ไอ้หยา คลุมเครือคลุมเครือ
คลุมเครือคลุมเครือ อ่าสัปดาห์ที่แล้วก่อน
อา ครับ
อ่า นิวคาสเซิลเจอลิเวอร์พูลเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ครับ อา แพ้ไป สองประตูต่อหนึ่ง ครับผม
แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่ง
ครับ
อ่า เกิดอะไรขึ้นใน ในแมตช์นี้มั่ง
อื้อฮือ พลิก โอ้โฮ ตอนแรกก็ Newcastle ก็นำไปก่อนนะ
อ่า นำไปก่อนจากใครยิงครับ
เออ
ใครยิง
อา เป็น Anthony Gordon ครับ
อ่า แอนโทนี กอร์ดอนอ่า
ครับผม
แล้วจุดเปลี่ยนไปอยู่ตรงไหนเอ่ย
จุดเปลี่ยนนี่ อ่า จากการ เอ่อ บาดเจ็บของ Sven Botman ครับ
อ่า สเวนบอตแมนเจ็บ
แล้วก็ อ่า เป็น Joelinton ด้วย
อ๋อ โจลิงตันเจ็บอีกคนนึง
ใช่ครับ
อ๋อ เรียกว่าตัวหลักเจ็บไปสองคนพร้อมกันเนาะ
อือฮึครับ
อ่า หลังจากนั้นเป็นไง ลิเวอร์พูลบด บดใส่
โอ้โฮ <chuckles> เหมือนเขาเห็นช่องนะตรงนั้น แล้วก็เปลี่ยนเอา
อืม
Nunez ลงมา
อ่าอ๋อ
เติม
ตัวแปรอยู่ที่นูนเยสนี่เอง
ใช่ครับ
โดนนูนเยสกดไปสองลูกเนาะ
อา ใช่
ทั้งที่จริงๆเกมในลิเวอร์พูลเหลือสิบคนด้วยอ่า
ครับผม
ฟานไดค์โดนใบแดง
อือฮึ
แต่จริงๆน่าจะมีใบแดงก่อนหน้านั้นก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เนาะ
โอ้ ใช่ครับ
น่าเออ น่าจะโดนใบแดงอีกใบหนึ่ง นี่ถ้าเหลือเก้าคนนี่
อือฮึ
โอ้ย
โอ้ สนุกเลย
จบไปแล้ว
ครับ
จริงๆ นิวคาสเซิลน่าเสียดายลูกอัลเมรอนน่ะ ผมว่าถ้าลูกอัลเมรอนยิงเข้าน่าจะ
ครับโอ้
น่าจะฝังอ่ะอืม
นั่นแหละครับ อือฮึ
คราวนี้
ก็มีจุดเปลี่ยนหลาย หลายอย่าง
อืม
อืม
แล้วนูนเยสก็ดันมายิงนัดนี้ซะด้วย
ใช่
หลังจากยิงไม่ได้มาต้องนาน
อืม
มาคมอะไรนัดนี้ใช่ไหม
โอ้คมมาก
เออ สองลูกเพราะว่าลูกชนะ
<chuckles> ครับ
สองหนึ่ง นี่ยิงนาทีสุดท้ายด้วยมั้ง
เกือบ ๆอืม
เกือบเกือบทดเจ็บเกือบจะหมดอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ๆ
อืม นะครับ
ครับ
แปลว่าเอ็ดดี้ฮาวคุณนี่แพ้ทางเจเกนคล็อปนะสถิติแพ้รวด
อืม
สิบเอ็ด นัด ไม่เคยชนะคล็อปเลย
<chuckles> แต่เหมือนมันก็ เอ่อ ผู้เล่นก็ดีขึ้นนะครับ
อืม
อืม เหมือนแบบ เออ ยกระดับทีมขึ้นมาได้ดีขึ้น
อืม
ครับ
โอเค อ่ะ ไม่เป็นไร นัดที่แล้วผ่านไป แพ้ลิเวอร์พูลไป
ใช่
สองหนึ่งมาสัปดาห์นี้ดีกว่า
ครับ เออ สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้นิวคาสเซิลคุณเจอใครครับ
เจอ Brighton เลยครับผม
เจอไบรตันอ่ะไบรตันรู้สึกล่าสุดก็เพิ่งแพ้เวสต์แฮมเนาะ
ครับ อืมครับ
สามหนึ่ง
ครับ
อ่ะ สัปดาห์นี้เป็นไงมา วิเคราะห์กันหน่อยสิ
วิเคราะห์กันหน่อย
อืม
เออ เหมือนการเจ็บของ Botman เนี่ยมีปัญหาเลย
อืม
แล้วก็ Joelinton ด้วย
อืม
นะครับ อาจจะ มีสอดแทรกตัวที่บางทีไม่ ไม่ได้เล่นไปเลย
อืมอ๋อหมายถึงไม่ได้ลงสนามนานแล้วถูกไหมเพราะหลังๆมีแต่บอทแมนกับชาจับคู่กันอ่า
เออ ใช่ แล้วเป็นกัปตันทีมด้วยเออ เปรย ๆ นิดหนึ่ง
ไปเปลยเดี๋ยวก่อนไปสิบเอ็ดคนแรกอ่ะแล้วคิดว่าเกมนี้ลูกเกมจะเป็นยังไงเจอไบรตัน
ใช่ รูปเกมอาจจะเปิดหน้าบุกไปเลย
เปิดหน้าบุกเลยใช่ไหมอืม
อา ครับผม อือฮึ
เดี๋ยวคุณต้องระวังใครนะมิโตมะ
หรือรอแบบสวนกลับ อะไรอย่างงี้
อ่าเพราะว่านัดที่แล้วเวสต์แฮมชนะนี่เพราะโยนยาวอย่างเดียวเลยโต้กลับ
ครับ ครับ
โต้กลับยิงไบรตันได้สามลูก
อือฮึ
นะนี่นิวคาสเซิลอาจจะต้องระวังมิโตมะเนาะ
ใช่ครับ
มิโตมะกำลังฟอร์มฮอตเลยกระชากแต่ละลูก
อือฮึ อื้อฮือ
แดนเบิร์นคุณจะอยู่ไหมเนี่ยเจอมิโตมะเนี่ย
<chuckles> น่าน่าจะได้นะ น่าจะได้
เอ๊ะไม่สิมิโตมะเล่นซ้ายต้องเจอทริปเปียดิ
มันมันอาจจะ Trippier ครับผม
เออทริปเปียน่าจะสูสีหน่อยแต่ถ้าเจอเบิร์นนี่เบิร์นน่าจะช้ากว่าเยอะ
ครับ อืม
เบิร์นน่าจะเจอซอลลี่มาร์ทมั้งทางขวา
ครับ
อ่าโอ้
แต่ก็ Solly March ก็
ก็เอาเรื่องอยู่นะ
ไม่ไม่ ไม่ใช่ย่อยนะอืม
เออ
ครับผม
นะครับอ่ะสิบเอ็ดคนแรกนิวคาสเซิล
อาสิบเอ็ด คนแรกเป็น อ่า Nick Pope เลยครับผมเป็นผู้รักษาประตู
อ่านิกโป๊เป็นผู้รักษาประตู
อ่า ทางซ้ายเป็น Trip เอ๊ย ทางขวาครับเป็น Trippier ครับผม
อ่าทางขวาเป็นทริปเปีย
อ่า เซนเตอร์เป็น Fabian Schär ครับ
อืม
คู่กับ Jamal Lascelles
นะตัวละครลับคุณนี่เองเมื่อกี้เกริ่นมาแล้ว
อา ใช่ ๆ
กัปตันทีมเนอะอ่า
อ่าแบ็กซ้ายน่าจะเป็น Matt Targett
เอาเป็นแมตต์ทาร์เก็ตอ่าไม่เอาแดนเบิร์นลงแล้วใช่ไหม
ครับผม เอ๊ อา Dan Burn ก็ได้ครับ
อ่าแดนเบิร์นเหมือนเดิมก่อน
เริ่มเริ่มแบบ เฮ้ย เพราะมันมี March อยู่นะ อะไรอย่างงี้เออ
อ่าอ่าโอเคอ่ามิดฟิลด์ครับมิดฟิลด์
ครับ มิดฟิลด์เป็น กลางรับเป็น Bruno Guimaraes ครับ
บรูโน่กิมาไลส์อ่าคราวนี้ใครมันลงมาคู่โจลิงตันเจ็บ
ครับผม อา Joelinton เจ็บปั๊บ เป็น Sean Longstaff ครับ
ลองสตาฟลงมาอ่าอีกหนึ่งคนครับ
ครับผมแล้วก็เป็น Tonali ครับ
เป็นโตนาลี่อ่าสามตัวบุก
ครับผม สาม ตัวบุกเป็น อืม Matt เอ๊ย อ่าเป็น
อีซัก
Isak ครับ
อ่าอีซักยืนหน้าเป้าอ่า
กอง อา หน้าเป้าครับ อ่าขวานี่เป็น
ขวา
Miguel Almiron
เอาไวรอนเหมือนเดิมซ้าย
ครับ เป็น Gordon ครับ
เออกอร์ดอนกอร์ดอนผมว่าช่วงนี้เขากำลังมั่นใจเลยนะจากนัดที่แล้วเห็น
อือฮึ อาแล้วก็ยิงได้ลูกด้วยอืม
เออยิงยิงลิเวอร์พูลได้ลูกหนึ่ง
ครับ
เรียกว่าเห็นกระชากแล้วแบบโอ้โห
อืม
ใช้ได้เลย
ครับ
นะครับอ่ะสกอร์นิวคาสเซิลกับไบรตัน
สกอร์ อ่า Newcastle ชนะ สองหนึ่ง
อ่าโอเคนิวคาสเซิลชนะสองประตูต่อหนึ่ง
<chuckles> ครับผม
ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับหลังจากนัดที่แล้วเสียแต้มแบบไม่น่าเสียเนาะ
อะฮะ อืม ไม่น่าเสีย
เล่นในบ้านด้วย
ครับ
นะครับอ่ะสลับฝั่งมาดูแมนยูกันบ้าง
อะฮะ
เออนัดที่แล้วบอกแฟนแมนยูถอนหายใจกันเลยต้นเกม
<chuckles>
เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์
ครับผม
เปิดมาสี่นาที
อือฮึ
สองศูนย์
โอ้โฮ
เปิดมาแค่เท่าไหร่นะนาทีนิดๆอโวนิยี่หลุดเดี่ยว
นิดๆ โอ้โฮเดี่ยวแบบ
เดี่ยวครึ่งสนามอ่ะแล้วคนวิ่งไล่ใครครับแรดฟอร์ดกับแอนโทนีแรดฟอร์ดก็แท็กไม่อยู่ซะด้วยหลุดให้อโวนิยี่หลุดไปจนกระทั่งดวลกับโอนาน่าแล้วก็แปเข้าไปเนาะ
<chuckles> Rashford ครับ อืมเข้าไปสวยเลย ครับ
หลังจากนั้นอีกแป๊บหนึ่งผมจำไม่ได้ฟรีคิกหรือเตะมุมนี่แหละโยนมาลูกลงหัวโบลี่มงเข้าไปแบบงงๆโอนาน่าก็งงๆอ้าวมันเข้าไปแล้วเหรอ
อือฮึ <chuckles> อ้าว ครับ
ตอนแรกแฟนแมนยูดูแล้วแบบอ้าวอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
บอลทรงเดิม สองศูนย์ นึกว่าแบบไปแน่นอน
อือฮึ
อ่าสุดท้ายนาทีประมาณสักสิบหกหรือสิบเจ็ดนั่นแหละอ่าอีริกเซนมาตีไข่แตกดีนะตีไข่แตกเร็ว
ครับ อือฮึ ครับ
พอไล่มาหนึ่งสองปุ๊บครึ่งหลังเลยเล่นง่ายหน่อยอ่าก็ได้พี่เกษมคาเซมิโร่
อะฮะ ว้าว
ตีเสมอ สองสอง เป็นลูกสูตรฟรีคิกอ่าโยนมาบรูโน่ชงเข้าไปให้เกษมพี่เกษมหลุดไป
ครับ อือฮึ โอ้ สวยเลย
อ่าก่อนที่ฟอเรสจะเหลือสิบคนอ่าเหลือสิบคนเหมือนคู่คุณเลยอ่า
ครับ <chuckles> ครับผม
สุดท้ายมาได้บรูโน่ เฟอร์นันเดสยิงจุดโทษเข้าไปชนะ
ครับ
สามสอง แบบเรียกว่าเป่าปากกันทั้งทั้งทีม <laughs> ทั้งแฟนบอลทั้งนักฟุตบอล
ครับ
<laughs> ลุ้นกันจนนาทีสุดท้าย
อะฮะ
อ่าโอเคครับแมนยูก็เลยเก็บสามคะแนนไปได้
ครับ
มาถึงสัปดาห์นี้
อือฮึ
ไปเยือนบิ๊กแมตช์เลย
โอ้ เจอครับโอ้โฮ
อาร์เซนอล
ปืน
ปืนคู่คืนวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่ง
ครับผม เฮ้ยเป็นแดงเดือด
นะครับ ไม่แดงเดือดเจอลิเวอร์พูล
อ๋อๆอายังๆๆ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้แดงเดือดอันนี้เป็นบิ๊กแมตช์เฉยๆอ่าโอเคไปเยือนอาร์เซนอล
ครับๆอืม ครับ
สถิติที่ผ่านมาปีแล้วแมนยูก็แพ้อาร์เซนอลสามสอง
อือฮึ ครับ
อ่าปีนี้ต้องบอกว่าสาหัสกว่าเดิม <laughs> เพราะตอนนี้นักเตะแมนยูเจ็บเยอะมาก
อืม
อ่าลุคชอก็น่าจะยาวไปแล้ว
อือฮึ
ไทเรลมาเลเซียก็ยังไม่ฟิต
ครับผม
เมสันเมาส์ก็เจ็บ
โอ้โฮ
และล่าสุดราเฟลวารานยังไม่ได้แถลงอาการด้วยก็ไม่รู้ว่าเจ็บหรือไม่เจ็บเพราะว่านัดที่แล้วโดนเปลี่ยนตอนพักครึ่ง
นั่นครับ อือฮึ
ก็ต้องมาดูว่านัดนี้จะจะลงได้ไหมแต่คาดว่าน่าจะลงไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับแผ่นหลังอืมเจ็บหลัง
อืม ครับ
นะครับอ่าสิบเอ็ดคนแรกแมนยู
มาเลยครับ
เหมือนเดิมโอนาน่า
อา
แบ็คขวาก็เหมือนเดิมไอ้แมงมุมนี่ฟานบิซาก้า
ไอ้แมงมุม Saka
แบ็คซ้ายก็คงไม่เหลือใครละเหลือแต่ดาโล่แล้ว
อา เป็น Dalot ครับ
อ่าพี่โล่เราโยกมาเล่นแบ็คซ้าย
อะฮะ
เซนเตอร์ฮาล์ฟแน่นอนมาติเนสต้องลงอยู่แล้ว
โอ้ ครับ
วารานน่าจะลงไม่ได้ก็น่าจะเป็นลินเดเลฟอ่าลินเดเลฟน่าจะลงจับมาคู่กับมาติเนสเนาะ
อืม ครับผม
มิดฟิลด์คู่กลางเมสันเมาส์เจ็บไปก็ต้องเป็นพี่คาเซมิโร่จับคู่เอริกเซนเหมือนเดิม
อืม อา โอ Eriksen ครับ
บรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็น playmaker
อือฮึ
สามตัวบอลนัดที่แล้วมาเซียลกลับมาละ
ครับ
อ่านัดนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมครับแรดฟอร์ดเล่นซ้ายแอนโทนีเล่นขวามาเซียลหน้าเป้า
ครับ
ก็นัดนี้ก็ต้องลุ้นว่าฮอยลุน
อาโอ้โฮ
อ่า กองหน้าตัวใหม่
Højlund ครับ
จะอยู่ในมานั่งสำรองไหมเห็นเขาบอกว่าฟิตเริ่มฟิตละเริ่มฟิตละอาจจะอยู่ในมานั่งสำรองอาจจะเป็นั
อะฮะ โอเค คร บๆอ้าวนั่นแหละครับผม
ตัวโจ๊กเกอร์ลงมายิงอาร์เซนอลก็ได้อ่า นะครับทายสกอร์อ่ะผมให้ หนึ่งหนึ่ง
อา หนึ่งหนึ่ง ครับผม
คิดว่าแมนยูน่าจะบุกไปยันเสมออาร์เซนอลได้แต่ตามความเป็นจริงคิดว่าน่าจะแพ้
อืม ครับผม
<laughs> นะครับ
<chuckles>
คิดคิดว่าไม่น่าไม่น่าไหวอะด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้น่าจะลำบาก
อา ครับ
เอออาจจะโดนอาร์เซนอลเบียด สองหนึ่ง หรือ หนึ่งศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ใจอะเชียร์ให้เสมอไว้ก่อน
อืม ครับ
พอบุกไปชนะนี่น่าจะต้องแบบโหต้องเล่นโคตร
อืม
top form เลยวันนั้นโอเคครับ
ครับ ครับ
อ่า
อะ ดูบอลให้สนุกนะครับ
ครับผม
อ่า ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ อี พีนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ